คุณรู้จักญี่ปุ่นดีแค่ไหน เรามาประลองความรู้กัน กับเกม Longdo Map ทายแผนที่กันครับ ญี่ปุ่นเริ่มเลย คากาวะ คากาวะอยู่แถวนี้ไหม เดาถูก มิเอะ มิเอะอยู่ไม่ไกลจากโอซาก้าครับ โตโตริ น่าจะนี่นะ อิชิกาวะจำง่ายๆคือเป็นแหลมนี่ครับ อาโอโมริอยู่แถวข้างบนนะครับ ข้างบนเนาะ ยามานาชิก็คือใกล้ๆภูเขาไฟฟูจิครับ ไซตามะอยู่ใกล้โตเกียวไง ไอจิก็คือเมืองนาโกย่า นาโกย่า นี่ โทยามะ ภูเขาเนาะ ฟุกุชิมะ ได้ยินในข่าวบ่อยๆ นี่ เกียวโต เมืองเกียวโตครับ โคจิ โคจิอยู่เกาะนี้นะ น่าจะอันนี้ ซากะ ซากะ นี่ เฮียวโกะ มีเมืองโกเบอยู่ครับ โกเบ เอ๊ะ อันไหน อันนี้ ฮิโรชิมะ กิฟุก็ขึ้นมาจากนาโกย่าขึ้นไปครับ โอซากะ ฟุกุโอกะ อยู่เกาะนี้ครับ นี่เนี่ย ฮอกไกโดง่ายครับ เพราะเป็นเกาะที่ใหญ่มาก อากิตะ อากิตะอยู่บนๆนี่แหละ อิวาเตะใกล้กันเลย ยามากาตะ โอติดกันเลย โอคายามะ โอคายามะ อยู่แถวๆนี้ มิยากิ มิยากิ นี่ โอกินาวะ เกาะครับ อยู่นี่เลย ไกลเลย อิบาราคิ ก็คือ สึกุบะ อยู่ที่นี่เนาะ โทจิกิ นี่ครับ ที่มีเมืองนิโก้ คนไทยชอบไปเที่ยว ชิซุโอกะ ก็คือภูเขาไฟฟูจิ โทคุชิมะ พวกชิมะชิมะนี่แถวนี้นะ โทคุชิมะ นี่ ผิดครับ นี่คาโกชิมะ โทคุชิมะ นี่เปล่า โตเกียว โตเกียว โออิตะ โออิตะ นี่ครับ ชิมาเนะ นี่หรือเปล่า นางาซากิ อยู่สุดเลยครับ นิกาตะ นี่ครับ อยู่ฝั่งทะเล ด้านนี้ครับ นางาโนะ ไปเล่นสกีกัน ตรงนี้ กุมมะ ก็เล่นสกีได้ วากายามะ วากายามะ ก็คือนี่ครับ ลงสนามบินคันไซ แล้วก็เลี้ยวลงมาข้างล่าง นี่ คาโกชิมะ เมื่อกี้ที่ทายผิดไป ก็ยังผิดอยู่ดี เอ้ย นี่มา ครับ ฟุกุย ฟุกุย นี่ครับ ชิบะก็คือสนามบินนาริตะที่เราบินไปลงครับ มิยาซากิ มิยาซากิก็แถวนี้นะ นาระ ไปดูกวาง คุมาโมโตะ นี่ครับ เอฮิเมะ ชิกะอยู่ติดกับเกียวโต ยามากุจิ คานากาวะ โยโกฮาม่าครับ